สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด จังหวัดนี้หนักแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ ตุลาคมนี้งานใหญ่มันกำลังจะมา นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีสั่งติดตามข้อมูลและสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างใกล้ชิดซึ่งจากข้อมูลคาดว่าในช่วงดังกล่าวปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะยกตัวสูงขึ้นและอาจมีฝนตกหนักในพื้นที่จึงได้สั่งการให้หน่วยงานต่างๆเตรียมความพร้อมรับมือและดูแลช่วยเหลือประชาชนดังนี้หนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีพื้นที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาและริมคลองสำรวจแนวคันกั้นน้ำให้รองรับการปล่อยน้ำประมาณ สามพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและการหนุนของระดับน้ำทะเลโดยให้เพิ่มระดับความสูงและความแข็งแรงของแนวคันกั้นน้ำป้องกันน้ำล้นเข้าพื้นที่สองแขวงทางหลวงนนทบุรีและแขวงทางหลวงชนบทนนทบุรีสำรวจท่อระบายน้ำถนนในความรับผิดชอบและเตรียมป้องกันน้ำท่วมขังพื้นผิวถนนสามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีประสานโรงพยาบาลสถานีอนามัยทุกแห่งให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยที่ประสบภัยน้ำท่วมพร้อมทั้งจัดเตรียมยารักษาโรคให้เพียงพอและประสานโรงพยาบาลที่มีพื้นที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้ติดตามสถานการณ์จัดเตรียมเครื่องสูบน้ำโดยประสานกับอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ สี่ ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีจัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยที่พักอาศัยของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมขังเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนห้า สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรีแจ้งโรงงานอุตสาหกรรมให้เตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังโดยให้จัดเตรียมเครื่องสูบน้ำและเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หก สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีแจ้งไปยังโครงการหมู่บ้านจัดสรรทุกแห่งให้จัดเตรียมเครื่องสูบน้ำประจำหมู่บ้านไว้เพื่อเตรียมความพร้อมหากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมขัง เจ็ด อำเภอทุกแห่งสำรวจและรายงานพื้นที่ประสบสาธารณภัยเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง แปด การไฟฟ้านครหลวงดำเนินการแก้ไขปัญหาการจ่ายไฟฟ้าเมื่อเกิดปัญหาไฟฟ้าดับหรือหม้อแปลงชำรุดให้แล้วเสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้เครื่องจักรและประตูระบายน้ำต่างๆสามารถปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่องทั้งนี้ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลและเตรียมความพร้อมรับมือหากเกิดสถานการณ์ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ ตุลาคมนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ